สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อนางสาวพลอยมณีชัยกุลเสรีวัฒน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อพลอยค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสายปัญญาในพระบรมราชินูปถัมภ์นะคะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ ก็ความดีที่ข้าพเจ้าได้ทำมานะคะ ก็คือ ตอนนั้นอยู่ในช่วงปิดเทอมใหญ่ของม.3 เทอม 2 ค่ะ ก็ได้ใช้เวลาส่วนนี้ให้เป็นประโยชน์โดยการที่ ไปเป็นอาสาเป็นพี่เลี้ยงให้กับ ค่ายของธรรมศึกษาที่จะเป็นพุทธมามกะของน้องๆค่ะ ที่วัดป่าเจริญราษฎร์นะคะ ก็ มีความรู้สึกดีใจว่าที่ได้ไปเป็นพี่เลี้ยงให้ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะเหนื่อยบ้าง แต่ว่าก็รู้สึกดี เพราะว่าตอนที่น้องๆได้ปฏิบัติธรรมอะไรเราก็ได้เป็นผู้ดูแล แล้วก็ได้ใช้เวลาส่วนนี้ทำไปพร้อมกับน้องๆด้วย ก็ทำให้หนูมีสมาธิมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ ถึงแบบตอนที่เวลาน้องๆ ทำกิจกรรมอะไรก็คอยดูแลค่ะ ก็รู้สึกสนุกด้วย แล้วก็ไปก็ได้ประโยชน์มากมายค่ะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ได้เพื่อนใหม่กลับมาหลายคนเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ